วันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับว่า ของเล่นของเราวันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูเลยวันนี้เราพามาดูที่นี่เลย โอ้ รถปูน รถปูนนะนี่สวยมากโอ้เป็นไง โอ้กระจกสีน้ำเงินด้วยเป็นไงครับ ว้าว ว้าว ง่าย นี่ ไงควงได้ด้วย นี่รถปูน มาดูกันนะครับทีละคัน นี่ ว้าว เนี่ย บูดควงได้ว้าว ว้าวสวยสวยสวยเย่ เย่ นี่ ว้าว สิปูน อีรถยก ยกได้ ยกได้ด้วย นี่ตับเข้าฟับบอล กระจกสีเงินเหมือนกันว้าว ว้าว ว้าวสวยมาก เอ้ย รถตัก เอ็ด ออน ฟงฟงวันปูน ปีนปีนปูนปูนตึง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  วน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  อย่างแรงอย่างแรงคันนี้อย่างแรง วันตึง เอ เจ้าสิบล้อเป้งเทบานบานบานแผ่นแผ่นแผ่น อ้าว นี่ว้าวว้าวปีนปีน โอ้ เย็นปีนปีน อ้าว แมคโคร ปีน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  ปูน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 ปีนปีน ปูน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 แมคโคร ว้าวว้าวมีคนขับด้วยปีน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  โอ้ ออนมันมันมัน ปูนปูน ปูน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  ปูนปูนปูน ปูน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  เอา ปีนนี่แมคโครคันสีชมพูออเรนจ์ปิงพิงพิงปังปีน ว้าว ว้าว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  นี่ บินบิน ปูนปูนบิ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 นปูนปูนชุนเบนรถยกรถยก บิน